ไม่ร้อน ก็ไม่เหนื่อยมาก
นี่ครับเพื่อนๆสำหรับผึ้งรังนี้ก็ได้เดินทางมาถึง รังก็ไม่ใหญ่มากครับพอประมาณ ห่างจากกิ่งก็ประมาณ 2-3 วาฮะ ต้นคูนครับ เป็นสามนางใหญ่ฮะนี่ครับ โคนต้น อุปกรณ์ก็นอนกองไว้โคนต้นเรียบร้อยครับ ก็เจ้าของ อยากได้น้ำผึ้งเดือน 5ครับไว้ให้ทำยาให้คนแก่ครับนอนติดเตียงอยู่ ก็เลยมาจัดให้แกสักหน่อยครับ ได้บุญดีสำหรับหมอวีครับ เจ้าของไม่รู้ว่ามีผึ้งนะฮะ หมอไปบอกว่า ต้นคูนมีผึ้งฮะเดี๋ยวผมจะตีเอาน้ำหวานมาให้ ดีใจใหญ่เลยครับเจ้าของ ไม่ได้เคยได้ ของแท้ๆจากไร่ตัวเองเลยครับ เคยตีอยู่ต้นมะม่วง ต้นตรงนู้นนะฮะต้นเดียว2 ลัง น้ำก็ตก20 ขวดอะ ต้นมะม่วงโค่นมาแล้วเลยมาหันมาเกาะอยู่ต้นนี้ต้นคูน กิ่งตั้งเยอะแยะไม่เกาะครับไปเกาะอยู่ปลายนู้นนะ ถ้าเกาะโคนๆก็คงจะเรียบร้อยไปแล้วฮะ พวกคงซัดไปแล้ว นี่มาเกาะอยู่นี่ฮะ ปลายกิ่งมากครับมองบนถนนเห็นโลโทเลย ก็คงจะมีคนเห็น มากหน้าหลายตาสำหรับผึ้งรังนี้แต่ไม่กล้าขึ้น ก็มาคนเดียวเช่นเคยครับมอไซค์มา นี่ครับ หลังก็ประมาณเมตร เดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลยว่า จะคุ้มค่าไหมฮะ เชือกเส้นนี้ไปผูกลังกับกิ่ง ที่เหนือรังผึ้งขึ้นไป ครบเรียบร้อยครับครบต้องยาวหน่อยฮะเพราะว่ามันใช้เวลา เนี่ยฮะต้นคูน เป็นสามนางใหญ่เลยครับใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับต้นคูนต้นนี้ แล้วก็นู่นครับมีต้นมะม่วงไอ้ ก็ล่อนป่าอยู่ต้นหนึ่ง สองต้นคู่กันเลย เบลอเลยฮะ ประมาณ5 6 7 วาครับต้นมะม่วงต้นนู้น แล้วก็ต้นกระท้อนเคยเกาะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา นะฮะต้น ผึ้งอยู่นางนี้นะฮะนางใหญ่ ขึ้นไปนู่นนะครับแยกออกไปนู่นออกไปนู่นนะครับ แล้วก็ผึ้งเกาะอยู่ปลายยอดนะครับเห็นครับเห็นหัวน้ำไหมฮะ หัวน้ำตุ้งเบ่งเลยออกมาข้างนึงครับ เนี่ยใต้ตูดหลังฮะเห็นหัวน้ำครับ เป่งเลยทีเดียวฮะสองข้างฮะทางนี้เห็นสองข้างเลยครับ นี่ครับน้ำหวานบวมเลยทีเดียวเหมือนลูกฟุตบอลเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลยครับก็เราได้ขึ้นมาถึงรังผึ้งเรียบร้อยนะฮะ อยู่ปลายกิ่งครับ นี่ครับน้ำหวานก็ประมาณสัก 3-4 ขวดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมอีกสักครู่ ก็เหมือนเดิมครับชิ้นเดียวสำหรับหมอวีรังนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ย่ามกันเลยนะ ครับน้ำหวานใส น่ารับประทานเลยทีเดียวครับ ปลายเลยครับน้ำหวานเอาแทบไม่ถึง
โอเคครับได้กันมาเรียบร้อยครับผึ้งหวาน สำหรับก้อนนี้อยู่ในเกณฑ์4 ขวดนะครับ ก็จะเหลือรังอีก1 ชิ้นนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาหย่อนรังลงกันเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ